ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ท่านพ่อลีวัดอโศการาม ท่านเป็นพระอริยเจ้าผู้มีพลังจิตแก่กล้า ลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดชื่อนายกวง ตั้งศรีงามสง่า เป็นลูกศิษย์ท่านพ่อลี เคยบอกกับพระอาจารย์ฟักหรือหลวงปู่ฟักว่า มีโยมผู้หญิงคนหนึ่งไปขอหวยจากท่านพ่อลี ท่านเกากระดาษเขียนแล้วม้วนกลมๆโยนให้เธอ เธอรับเก็บเอาไปด้วยความดีใจ รีบกราบลาท่านออกไปทันที นายกวงลูกศิษย์ท่านพ่อลีเห็นดังนั้น ก็รีบลุกขึ้นวิ่งตาม เพื่อจะไปขอดูหวย ปกติไม่เคยเห็นท่านพ่อลีทำเช่นนี้กับใคร และในขณะที่นายกวงกำลังจะลุกวิ่งตามหญิงคนนั้น ท่านพ่อลีถามว่า กวงมึงจะไปไหน นายกวงตอบว่าจะไปเอาเบอร์จากยายคนนั้น ท่านพ่อลีก็ห้ามแล้วพูดว่าอย่า อย่าไปเอาเป็นอันขาด แล้วท่านพ่อลีก็อธิบายต่อไปว่า กวง กูจะบอกให้มึงฟัง โยมผู้หญิงคนนั้นน่ะ เธอหมดอายุขัยแล้ว นอกจากเธอจะหมดอายุขัยแล้ว ยังยากจนมากด้วย เราพิจารณาเห็นแล้วสงสาร เราจึงสงเคราะห์เขา เมื่อเขาถูกหวย เขาก็จะตาย เงินที่ถูกหวยนั่นแหละ จะเป็นเงินทำศพของเขาเอง และลูกหลานของเขาจะได้ไม่ต้องลำบาก หลังจากหวยออกแล้ว ลูกชายของหญิงคนนั้นก็เข้ามาหาท่านพ่อลีที่วัด กราบเรียนท่านว่า ท่านพ่อ แม่ผมถูกหวยหลายหมื่นบาท และแม่ก็เสียชีวิตแล้ว ท่านพ่อลีตอบว่า เออ มึงเอาเงินนั้นทำฌาปนกิจศพให้แม่มึงนะ นี่เองคือเมตตาธรรมที่ท่านพ่อลีมีให้เสมอสำหรับมนุษย์ทุกเพศทุกวัย เมื่อใครเข้ามาในข่ายแห่งญาณที่ท่านพอจะช่วยได้ ท่านจะไม่ปล่อยผ่านไปเลย นายกวงเห็นท่านพ่อลีบอกหวยหญิงคนนั้นถูก ก็มั่นใจตนเองเป็นนักหนาว่าท่านพ่อลีสามารถรู้ได้ด้วยญาณ จึงอยากจะขอหวยเองบ้าง จึงเข้าไปหาท่านพ่อ แล้วกล่าวว่า ท่านพ่อครับ ผมขอหวยสองตัว ท่านพ่อบอกว่าให้มึงไปซื้อหวยที่ปากน้ำสมุทรปราการ นายกวงก็งงเลขอะไรครับท่าน มึงไปตรงนั้นเลี้ยวซ้าย แล้วไปบอกแม่ค้า หวยเถื่อนมึงอย่าไปซื้อ ซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมาย ให้ซื้อเพียงสองใบ อย่าเกิน เขาจะให้เลขอะไรมาก็ช่าง มึงไม่ต้องสนใจ นายกวงก็ถามว่า ท่านพ่อไม่รู้ว่าเลขอะไร และจะถูกได้อย่างไร มึงไม่ต้องมาถามกู มึงเพียงไปบอกแม่ค้าว่าเอาสองใบพอ หลังจากนั้นนายกวงถูกลอตเตอรี่ทั้งสองใบ หางเลขหนึ่งใบ รางวัลที่ห้าหนึ่งใบ นายกวงจึงเอาปัจจัยมาถวาย และซื้อมีดตราตุ๊กตา คู่มาหนึ่งเล่ม ท่านพ่อลีบอกว่า เงินการพนันมึงเอาไปไหนก็เอาไป กูไม่เอา ประสาหวย กูบอกล่วงหน้าทีละร้อยงวดก็ได้ นายกวงได้ยินดังนั้น กลัวท่านมาก จึงนำเงินไปมอบให้แม่ขาวเป็นค่าน้ำค่าไฟ และทำครัวถวายพระ และเลิกซื้อหวยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแห่งเรื่องเล่าของพระเถราจารย์ในอดีต
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่